สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามผมนะครับในช่อง YouTube ช่องพาขวัญ Channel พาขวัญหนึ่งหกแปด Channel นะครับ วันนี้ผม สิ่งที่ผมรอคอยนานแสนนานก็มาถึงแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ คนทำช่อง YouTube รอคอยนะผมคิดว่านานมาก สำหรับผมผมคิดว่านานมากนะครับ การทำช่อง YouTube นี่กว่าจะผ่านมาแต่ละด่านแต่ละขั้นตอน อคือต้องใช้ความพยายาม ความอดทน แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ มีระเบียบวินัยในตัวเองนะครับในการทำช่อง YouTube นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนๆพี่ๆหรือว่าน้องๆที่กำลังจะทำช่อง YouTube หรือว่าเพจนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับซึ่งผมคิดว่าผมก็ ไม่น่าจะมาถึงจุดนี้นะครับแต่ว่าก็มาถึงจนได้นะครับว่า ซึ่งมันเป็นใช้เวลาที่นานแล้วก็ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความสม่ำเสมอนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราอะ คิดว่าเราทำไม่ได้นะครับเราคิดว่าเราทำไม่ได้ทีนี้เราก็ไปดูช่องคนอื่นแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวเองอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมเมื่อก่อนผมเป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็เลยเกิดความท้อบ้างเกิด ท้อใจ หมดกำลังใจในการทำนะครับหมด passion นะครับในการทำนะครับ ซึ่งผมก็ทำแบบมาเรื่อยๆนะครับถ่ายคลิปลูกบ้างถ่ายคลิป สิ่งที่ไปเจอ อะไรอะครับซึ่งบางบางทีมันก็ไม่น่าสนใจหรอกครับซึ่งคนรอบข้างเขาก็มองว่าจะมีคนดูหรือเปล่าหรือว่า อ่ามันจะเป็น มีให้ความรู้หรือเปล่าอะไรอะไรประมาณนี้นะครับคนรอบข้างที่พูดนะครับว่าถ่ายไปจะมีคนดูคนติดตามหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ผมฟังแรกๆผมก็ท้อนะครับว่ามัน เอ๊ะมันบางทีเรายอดวิวเราขึ้นแค่หลักหลักสิบอะไรประมาณนี้ครับ มันมันทำให้เราท้อแล้วก็หมดกำลังใจในการทำนะครับแต่ว่า ผมก็ทำไปเรื่อยๆครับอาศัยแบบพาลูกไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายถ่ายลงไปเรื่อยๆคิดว่าจะทำแบบ ลองทำดูเล่นๆไปครับ ทำเล่นๆไปแล้วก็มันก็ ก็ได้จริงๆครับ ซึ่งซึ่งจุดประสงค์หลักของของการทำช่องนี่คือความอดทนนะครับความอดทนและความสม่ำเสมอนะครับถ่าย คลิป มันจะมีคลิป short นะครับผมจะบอกเทคนิคนะครับเราถ่ายคลิป short ลงไปนะครับแล้วก็จะจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับแล้วก็ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่ติดตามช่องผมให้กำลังใจผมเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับถึงอาจจะเป็นช่องเล็กๆอาจะเป็นวิดีโอไม่ค่อยจะมีสาระหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็ยังติดตามให้กำลังใจกันยังไงผมก็ขอขอบคุณนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่องของผมก็จะ มีผู้ติดตามประมาณ สองหมื่นนะครับสองหมื่นกว่าคนแล้วนะครับ ก็ถือว่าผม ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ในการทำช่อง YouTube ซึ่งช่องของผมทำ เริ่มทำตั้งแต่ น่าจะปี สองพันสิบแปด นะฮะถ้าผมจำไม่ผิด ที่ผมสร้างขึ้นแบบอยากจะทดสอบดู อยากจะทำลองดูครับ ก็ทำมาเรื่อยๆ อัปโหลดคลิปไปเรื่อยๆ ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ สมัคร ภาษี กรอกภาษีอะไร Google AdSense อะไรประมาณนี้ก็ศึกษา ในตามเพจนะครับ เพจ ขอคำแนะนำเพื่อนๆในเพจ ดู ใน YouTube บ้างนะครับ ลองทำดูครับไม่ไม่เสียหายนะครับ ก็อาจจะเป็นช่องทางหาเงินได้นะครับ ส่วนมาก เดี๋ยวนี้ พวก ดาราหรือว่าเซเลบเขาก็เริ่มหันมาทำช่อง YouTube กันเยอะนะครับ ซึ่งตรงนั้นเขาก็ประสบความสำเร็จเร็วเพราะว่าหนึ่งฐานฐานแฟนคลับเขาก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะประสบความสำเร็จแต่ว่าเราก็ไปดู ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อมาทำของเรานะครับ ซึ่ง อีกอย่างนึงเราอย่าไปเปรียบเทียบกับช่องของเขาเลยว่าแต่ขอให้ดูเป็นกำลังใจนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงทุ่งนาเลยนะครับ อากาศดีมากลมเย็นมากแล้วครับ ซึ่งใจความสาระวันนี้ที่ผมทำช่องนะครับ ผมก็ มีผู้ติดตามผ่าน กฎระเบียบของเขาเรียบร้อยนะครับ พอผ่านกฎระเบียบของเขาเรียบร้อยสมัคร Google AdSense เพื่อสร้างรายได้ ทีนี้สิ่งที่เราต้องรอก็คือ เราต้องเก็บเหรียญครบสิบเหรียญเราถึงจะได้พิน พิน Google AdSense เพื่อยืนยันตัวตนเพื่อจะรับ รับเงินจากทาง YouTube นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมรอนานมากนะครับ ซึ่งผมครบสิบเหรียญแล้วก็อยู่ในกฎเกณฑ์ของเขาไม่ ผิดกฎไม่ ละเมิดลิขสิทธิ์หรืออะไรเงี้ยครับ ซึ่ง Google AdSense พินเนี่ยผมขอไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวา นะครับ ซึ่งวันนี้นี่ครับผมก็ได้มาแล้ว ซึ่งส่งมาจากประเทศมาเลเซียนะครับ ที่ ตัวนี้จะเป็นพินหกหลักนะครับ เพื่อให้เรากรอกยืนยันตัวตนเพื่อจะได้กรอก ข้อมูลธนาคารที่จะให้เขาโอนเงินเข้านะครับ ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดทำช่อง YouTube ถ้าเกิดเรา ไม่มีตัวนี้ก็คือเราจะไม่ได้ตังค์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราผ่านกฎ กติกาของเขาแล้วก็คือ เขาจะให้เวลาเรา ภายในสี่เดือน เราต้องยืนยันพินตัวนี้ไม่งั้นโฆษณาเขาจะระงับไว้นะครับ พอโฆษณาระงับไว้ ไม่มีโฆษณาเราก็ไม่มีรายได้ เข้านะครับ ก็คือ ตรงเนี้ยจะนานมากนะครับ ผมบอกเลยว่านานมาก ผมเพิ่งได้นะครับตอนนี้ก็ยืนยันไปเรียบร้อยแล้ว ลงรายละเอียดธนาคารไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคลิปวันนี้ก็คือมาพูดถ่ายทอดนะครับ ถ่ายทอดหรือว่า เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะทำช่อง YouTube หรือว่าเพจ ซึ่งตอนนี้เพจผมก็มีผู้ติดตามประมาณ หมื่นกว่าคนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ผ่านกฎหรอกครับ ยังไม่ได้ผ่านกฎยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้อะไรครับ แต่ว่า ก็ทำไว้เผื่ออนาคตเรา จะขายของหรืออะไรประมาณนี้ครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆ ชาวเพจที่สนับสนุนที่ คอยติดตามคอยให้กำลังใจเรานะครับ ได้ติดตามผลงานหรือว่าสินค้าที่เราจะขายหรืออะไรประมาณนี้ฮะผมทำไว้ประมาณนี้ก็เพจผมก็เป็น พาขวัญหนึ่งหกแปด channel เหมือนกันเหมือนกันกับชื่อช่อง YouTube นะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มทำหรือว่าคนกำลังทำอยู่แล้วนะครับ ยังไม่ถึงกฎยังไม่ผ่านกฎนะครับ ซึ่งเทคนิคที่ผมจะบอกก็คือในการเพิ่ม ยอดผู้ติดตามก็คือผมจะได้มาจาก คลิป short นะครับคลิป short นะครับ ซึ่งคลิป short นี่เป็นคลิปของเราเองนะครับ อย่าไปเอาของ TikTok หรืออะไรมาลงนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ เอ ไอ เขาตรวจจับได้หมดนะครับ เราจะเสียเวลาเสียเวลาพอเสียเวลาปุ๊บมันจะ ทำให้ กำลังใจเรามันถดถอยลงนะครับ เราก็ไปเจอคลิปอะไร ถ่ายลงไปประมาณสักยี่สิบวิอะไรประมาณนี้ทำทุกวันทุกวันนะครับ เพราะเพราะว่าระบบ เอ ไอ เขาจะจะจะดันเรานะครับ จะดันจะดันคลิปเราให้ให้เห็น เยอะมากนะครับ เท่าที่ผมทำนะครับ ตอนนี้ผมก็ ไม่ค่อยมีเวลาทำถ่ายคลิปนะครับ ผมก็มีงานประจำจะจะจะถ่ายคลิปเฉพาะ ช่วงวันหยุดที่พาลูกไป ไปธุระไปเที่ยวห้างไปอะไรประมาณนี้จะนานๆทีจะจะได้อัพคลิปนะครับ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆสมาชิก ที่ติดตามที่ให้กำลังใจผม ในช่องผมนะครับ ยังไงวันนี้ เป็นสิ่งที่ผม รอคอยและดีใจมากเลยนะครับ ถือว่าผม ประสบความสำเร็จแล้วล่ะฮะในการทำช่อง YouTube แล้วก็ก้าวผ่านความ ความกลัว ก้าวผ่านความกลัว ความคิดของตัวเองนะครับ ว่าเราจะทำไม่ได้หรือว่าเราจะ ทำได้เหมือนเขาไหมอะไรเงี้ยนะครับ ผมผมคิดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราตั้งใจหรือว่าลงมือทำจริงๆเนี่ยผมว่าทุกคนทำได้นะครับ ผมว่าทุกคนทำได้ ซึ่ง ช่องใหญ่ๆของเขาอ่ะผมเชื่อครับ ว่าเขาเขาเริ่มต้นก็เหมือนของเราแหละแต่แต่แตกต่างจากเราก็คือเขามีฐานฐานแฟนคลับเยอะ นะครับซึ่งของเราก็พยายามสร้าง สร้างฐานแฟนคลับของเราไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็มีคนติดตามคนให้กำลังใจคน บางวันผมอัพคลิปลงมีคนดูสิบวิวเงี้ยผมผมก็ดีใจแล้วนะครับผมก็ดีใจแล้ว ผมก็ดีใจแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้หวังว่าจะได้รายได้เป็นหลัก หลักหมื่นหลักแสนเหมือนเขาครับก็คืออย่างน้อยเราได้ทำเราได้ ข้ามขีดความ สามารถของตัวเองไปว่าเราสามารถทำได้ในช่องนี้นะครับแล้วก็ อยากจะให้ เพื่อนๆ จะท้อครับวันไหนท้อก็หยุดทำก่อนหยุดหยุดหยุดทำแล้วก็วันไหนที่มี passion หรือ ไอเดียดีๆก็ทำไปครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยครับของผมตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับเพิ่งเพิ่งได้เปิดสร้างรายได้ตัวเนี้ย มันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับส่วนมากผมก็จะถ่ายรูปน้องแอนฟินนะครับคุณแม่ น้องแอนฟินแล้วก็พากันไปทำกิจกรรมครอบครัวนะครับผมก็มีงานประจำนะครับไม่ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปลงอะไรนะครับเพราะส่วนมากจะเป็นกิจกรรมครอบครัว นะครับตรงนี้ก็ถ่ายอยู่ที่ร่มไผ่นะครับต่อไปนี้ก็คือจะตรงนี้ก็จะเป็น อ่าสตูดิโอผมนะครับสถานที่ถ่ายทำ อาจจะเป็นธรรมชาติธรรมชาตินะครับตรงนี้ ซึ่งผมก็ เพิ่งออกหน้ากล้องครั้งแรกนะครับก็ก็ลองลองพิสูจน์ดูว่าตัวเองจะพูดเคอะเขินหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือเปล่าเพราะว่าการทำช่อง YouTube นี่ มันสำคัญนะครับในการออกหน้ากล้องบ้างบางคนเขาก็อยากจะเห็นคนที่เราทำช่องของเราจริงๆว่าเป็นยังไงบุคลิกเป็นยังไง นะครับก็คือไลฟ์สไตล์เป็นยังไงของผมก็จะประมาณนี้นะครับก็ไลฟ์สไตล์ของผมก็จะประมาณนี้ ก็ครั้งแรกในการ ออกหน้ากล้องนะครับก็จะพยายามออกหน้ากล้องบ่อยๆนะครับ ตอนนี้น้องแอนฟิลก็ประมาณสองขวบ ก็ยังยังต้องอุ้มต้องอะไรอยู่ครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ออกรอให้น้องโตขึ้น เข้าโรงเรียนอะไรกิจกรรมอะไรผมก็จะพยายามออกหน้ากล้องกับลูกบ่อยๆนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังทำ ที่กำลังสร้างช่อง ขอให้ไปให้ถึงฝันนะครับ ให้ มีคนติดตามมียอดวิวเยอะๆแล้วก็ได้เปิดสร้างรายได้เร็วๆเหมือนผมนะครับ ผมขอแนะนำนะครับ เทคนิคในการในการ ใส่ที่อยู่นะครับใส่ที่อยู่ของ Google AdSense นะครับ ชื่อนี่ผมแนะนำให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับชื่อสกุลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วที่อยู่เราเนี่ยให้ใส่เป็น ภาษาไทยนะครับชื่อเป็นภาษาอังกฤษที่อยู่ให้เป็นภาษาไทย นะครับ ผมคิดว่าน่าจะ ได้รับเร็วที่สุดนะครับเท่าที่ผมศึกษามานะครับ ลอง ทำดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน นะครับฝากกดติดตามช่องผม ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมช่อง พาขวัญหนึ่งหกแปด channel นะครับก็เพจก็เป็นพาขวัญหนึ่งหกแปด channel เหมือนกันนะครับเพจทาง Facebook นะครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็หรือว่าคอมเมนต์นะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับ มาสอบถามกันได้นะครับผมก็ยังไม่ค่อยเก่งนะครับ มีอะไรแนะนำผม ได้ก็ ช่วยแนะนำด้วยนะครับ สวัสดีครับ